สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่พี่ทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาดูช้างมันคลอดลูกใหม่ครับ อยู่ที่บ้านสำโรงวัดป่าหนองพยอมนะครับ ซอยวัดป่าหนองพยอมครับ เขารู้ได้กี่วันเดี๋ยวไปถามเจ้าของเขาทำพี่แหม่มจ๋า
ครับ
ช้างคลอดลูกได้กี่วันแล้วครับ
ห้าวันวันนี้ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีแม่ๆทุกท่านค่ะ
ครับ ช้างเขาลูกเป็นลูกพังลูกพายครับ
พังค่ะพังค่ะ
พัง
ใช่ค่ะ
อ่ามีน้ำว่าอะไรครับ
อ่าน้องดวงใจค่ะ
อ๋อดวงใจ
แม่แก้วตาลูกดวงใจ
ดวงใจแม่แก้วตาลูกดวงใจนะครับ แล้วเชือกเชือกนั้นล่ะครับ
อ๋อน้องพอใจ
น้องพอใจ อ๋อ เดี๋ยวพาไปดูไปคุยกับโอ้รู้สึกว่ารู้จักช่างทำทำโรงช้างด้วยนะครับ นี่เฮ้ยวันนี้มาสองคนเอง เดี๋ยวว่าไงครับ กินข้าวยังครับ ช่าง สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
กินข้าวยังครับ
กินกินแล้วครับข้าวข้าวเช้า
กินแล้วทำอะไรครับนี่
ทำบ้านพักให้
จะบอกว่าทำบ้านพัก
ให้ควานควานหลวง
นะครับ แล้วไม่ได้ไปบ้านตะกลางเหรอครับ
บ้านตะกลางอีกทีมหนึ่งเข้าอยู่ครับ
อ๋อครับอ๋อ
บ้านสลาก็
ไม่น่าเห็นมาสองคนเนาะ
ครับ
มันสลาด้วยเหรอโอ้ทำไมแยกแปลกแขนงจัง
เออ
โอ้ตาลูกไงพุ่งแรง
เราเราลุกขึ้นแรงราคาช่างทอง
งานน้อยมีพักไม่มีหย่อนเลย
ไม่มีพักเลย
ไม่มีพักเลย
ราคาช่างทองคมนี่ทำไปเรื่อยๆเหมือนของผมแหละเปิดทุกวัน
โอ้โห ทุกวันในคลองทองเขามีวันก็โอ้โหเปิดทุกวันใครจะมีเงินซื้อครับโอ้ยทำอะไรกันนี่ทำไมเสามันยาวอย่างเลย
เสาเสาเสาเก่า
เสาตรงกลางอะครับ นี่ผมรู้สึกว่าอ๋อรู้แล้วทำขนาดแค่นี้เขาฝั่งแล้วอะ
สร้างสร้างอะไรพ่อใหญ่รุ่นสวยไหม
ก็งาออกไวนะครับ แต่ว่าหลังหลังก็หลัง หลังไม่บ้านเหมือนพายนมเสือครับ หลังหลังเขาไม่ใช่หลังกงการกล้วยนะครับ คือว่าหลังตรงตรงเรียบๆตรงตรงไปเลยมันก็สวยนะครับ ช้างงาใหญ่อยู่ครับ ช้างใหม่เขา มีมีคลิปให้ดูด้วย เดี๋ยวไปยังช่างช่างทำงานบ่อนี่ โอ้โห จะสุดเข้าไหมครับ อ่าต้องขอไปพ่อพ่อแม่แม่ที่ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เสียงดังมาก น้องพอใจน้องน้ำฟ้ากำลังกินน้ำอยู่ครับ นี่ พอใจ โอ้ดูสังเกตสังเกตดมกลิ่นดมกลิ่นใครมาเนาะใครมาเนาะ ขอดมกลิ่น ใครมาเนาะ เฮ้ย ลูกลูกช่างขึ้นไหมครับ โอ้โห เจ็บไม่นานก็มี ที่นอนมาให้น้องช้าง นอนแล้ว โอ้โหลายมิกกี้เมาส์ที่นอนน้องช้างเหรอ โอ้ดีกว่าที่นอนคนอีกครับนี่ <laughs> ดูลายมิกกี้เมาส์ครับที่นอนน้องช้าง โอ้กำลังกินนมครับกินนมอยู่ น้องช้างเรากำลังกินนมอยู่ โอ้โหพ่อหลวงก็ทำอะไรอ๋อ คอยจะทำรั้วรั้วต้องให้เสาเล็กเถอะ เขาให้ตัดไม้ยูคามาหั่นหั่น ท่อนท่อน ไม้ยูคาแถวนี้เยอะแยะ แถว น้ำมูล แถวน้ำมูลเยอะแยะไม้ยูคา
จานเอ็มไปตัดให้หน่อยวะ
โอ้ยตัดยังไงได้ผม ต้องกลับไปดูช้างผมต่ออีก ผมมานี่ก็มาวัดมาวา
มาวัดบ่
ครับ
วัดได้กี่กี่เม็ด
สองเมตรครึ่ง ถ้างั้นโอ้ยไม่ใช่อย่างนั้น จะบ้าไปแล้วโอ้ย วัดวาอารามครับไม่ใช่วัดเซนติเมตรโอ้ย
โอ้มาวัดวาอาราม
โอ้คอยคอยตามไปด้วย
นึก นึกว่าเอาตลับเมตรมามาวัด
ต้องคอยตามไปด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดูช้างโชว์ครับช้างโชว์ เฮ้ย ว่าไงครับ ควาน ไหนดูช้างโชว์นะ อ๋อทำอะไรทำอะไร น้องเธอเนี่ย เธอ เต้นมือเขาดิ อืมอาบาน เดี๋ยวดูช้างโชว์ครับ เพิ่งเอาน้องลุงฟ้าไปอาบน้ำดาวน้องพระใจไปอีก โอ้พอใจลุงฟ้านานนานนานทำอะไรจะนอนแล้ว น้องลุงฟ้าจะนอนแล้ว นอนแล้วโอ้โทดากโทดากโอ้ย อืมคือสิมันเนาะคือสิมวนเนาะ คันค่าเด้คันค่าดาก เจ้าค้อนคือปะเกาดากให้สั่งแน่ ดูดู ค้อนน้องโคตรคนตีนอ่ะ อะไร มา คอนผีบ้าคอนไม่เต็มบาทครับคอนปวงครับคอนปวง คอนไม่เต็มบาทเต็มสลึงครับ บ่มีหรอก เดี๋ยวเต้นให้เบิ่งนะเต้นให้เบิ่งนะ ค้อนนะเต้นให้เบิ่งนะครับ ค้อนนะเต้นให้เบิ่งนะค้อนนะให้ค้อนเต้น ไม่ได้ให้สั่งเต้นอย่างนะ อย่าง คู่หนึ่งว่าเฮ็ดให้จักสิ บอนบ่เกี่ยวกันเลย อ๋อ อะไรเนี่ย ซูมไม่ได้อ๋อ ซูมได้ โอ้ ไปวัดมา ไปวัดอุณหภูมิว่าวิดปอ ทำนี่เหรอ ครับน้องพระใจกำลังอาบน้ำครับน้องพระใจอาบน้ำแล้ว วัดอุณหภูมิมาว่าเป็นโควิดหรือเปล่า ที่แท้มันก็ไม่เป็นครับโอ้โหเปิดโปร่ง สบายสบาย สบายสบาย ดูดิเล่นอ่ะเดี๋ยวสีจันทร์บ้าง ครับ แล้วก็ไป สีจันทร์มาวัดมาทำบุญ วันเกิดครับวันนี้มาทำบุญที่วัด ก็เลยแวะมาถ่ายน้องลุงฟ้าน้องพระใจแล้วก็ ช้างก็ลูกลูกใหม่น้องน้องอะไรนะ น้องไม่บุญน้องอะไรอุ้มบุญน้องอะไร จำได้ ถามเดี๋ยว ดูต้นคลิปนะครับจะรู้ชื่อแล้วครับ ครับ โอ้มันได้ขลายแท้ขอนะจากสองต้น
มาสร้างให้จังได อ๋อติบอะติบอะติบติบมาติบติบ
ขอนะจากสองต้น
อ่ะให้ติบก่อนติบติบ ติบ เอาขอติบก่อน
มันอย่าเคาะอย่าเคาะอย่าเคาะ
อ่าเอาติบเอาติบเอาติบเอา
อย่าเคาะนู้นเอาช่างไปล่ามไว้
เอาเอาติบอ่ะ
น้องพอใจ อ๋อ
ให้ติบเลยไปหมดหรอก อ๋อ
พอใจไม่เงินให้ดอก มีห้าบาทนี่ มีเงินอยู่ห้าบาทเนาะ ใครเสียไปเด็กใครที่ให้ ให้ไปเกาะ ถ้าจะเอาไปห้าบาทเดี๋ยวนี้มัน โอ้ย ดูดิครับ แม่ควานช้างกับลูกควานช้างโอ้เขาทำอะไรอ่ะ พากันนั่งสบายมากเลย อืม พานั่งสบายมากเลยครับ อ่าลูกช้างชื่อว่าอะไรครับ ลูกช้างชื่อว่าอะไรครับ บุญใจ ผมบุญใจ ใจบุญของตามีเนาะ บุญใจ แม่ชื่อ แกตา โอ้แกตาไม่ใช่ อยู่มาตรการก็มีเครื่องหนึ่ง ดูโต๊ะเล็กๆอ่ะแกตาแฟมิลี่ไง ตาลุน อ๋อนี่แม่แม่ชื่อกตาน้อง ลูกชื่อบุญใจครับ กำลังคลอดได้ห้าเดือนนะครับขอพ่อแม่แม่ชีทุกท่าน ขอเมตตานางด้วยนะครับ ดูนางได้ชุดนอนมิมิกกี้เมาส์อย่างดีเลย โอ้โห ได้ที่นอนสวยกว่าคนอีก คนไม่ได้ที่นอนขนาดนี้มิกกี้เมาส์ ใครว่าช้างก็หนูช้างไม่กลัวหนูนะครับ มิกกี้เมาส์ก็เป็นหนูครับช้างไม่กลัวหนูนะครับ อืม เดี๋ยวต่อไปเราทำรั้ว ผมคงไม่ได้อยู่ครับผมจะกลับบ้านไปดูช้างต่อ สุดเลยแล้วนะครับ โอ้ยมีการวัดอีกหืม ก้าวก็เอาก็เอาไป ออกอีกออกมานี่อีก เข้าในโพด อ้อมอ้อมอ้อมเสาอ้อมเสา
ไหนดิ เออใส่เอาอมนอก
ออกข้างใน
อมใน ใน
อ๋อแล้วแต่ มันต้องอ้อมข้างนอกอ่ะ
ครับ อันนี้ชอบตรงไหน
อืม มัน ไม้มาต้องอ้อมนี้เท้าข้างในมันก่อนนี่ไง
ฮะ
ต้องมัดไว้อีก อ๋อแล้วแต่ข้างในข้างใน
ครับ
เวลามันชนมันชนออกมาแล้วมัน อืม เป็นไง ไหนดูขุด โอ้ขุดช้าแท้ เร็วๆหน่อย
ยังไม่ถอนครับ
เมื่อไรมันจะถอน
เออมากะวะ ฮะ
ฮะ มันจะย่ามา อะไร เอามา ไปไหนเนาะ อ๋อสยางให้ใคร อ๋อให้แม่ช้าง ช้างไม่ลูกกินนะครับ นี่ ทำไมเปิดน้ำล่ะคะ เปิดน้ำด้วย ดูดิ ลูกก็อยากกินน้ำด้วยเหรอ กินนมเมื่อกี้เองลูกเขา ลูกช้างคลอดออกมาตัวใหญ่ครับคลอดมาคือว่า แข็งแรงนะครับ แข็งแรงดี คลอดลูกได้ห้าวันนะครับวันที่ห้าครับ เดี๋ยวห่วงยางไม่ช้างเล่น นี่ห่วงยาง โอ้ผมจะเอาไปลอยน้ำมา เอาไม้ช้างเสย จะเอาไปลอยน้ำเล่นเอาไปให้ช้างเล่น เอาไปคลองช้าง ห่วงยางคลองช้าง
ตัวเครื่อง มีตั้งมาที่
ห่างกันเมตรหนึ่งก็ได้ เมตรสิบเมตรยี่สิบ นั่น กี่เรื่องน้อง มึงยืนทำบ้าทำบ้าอะไร ไอ้เหี้ยโอ้ดินขุดง่ายตัวนี้ อ๋อห่างกันเมตรหนึ่ง ไม่ทำไมไป
ฟังเนาะ
ที่อ๋อ อาโยกว้างเลย แต่ซ้อมซ้อมเมียน
ฮะ
นาอยู่กว้างเลยอ๋ออันนี้ทเวียเลย
ประตูประตู
อ๋อดูแล้ว ประตูมันห่างกันสองเมตร ก็ คำค่อยมีลำ ไม้ไผ่เท่าไหร่ครับเดี๋ยวต้องไปเอาอยู่บ้านตะกลางมันจินดาแล้ว ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ ต้องฟังสีจันทร์คนสวยด้วยนะครับขอขอบคุณครับ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ที่เฮ้ยน้องช้างอยากแย่งแม่กินน้ำแล้ว นี่น้องช้างแย่งแม่กินน้ำแล้วครับ ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับน้อง นี่กินน้ำอิ่มแล้ว กิน ตอนสับแล้วต่อ ขอขอบคุณครับขอขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ที่ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ